ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ บรรยากาศตอนนี้กำลังย่างปลาหมึกนะคะ นี่คือหมึกกระดองนะคะ เนี่ยหมึกกระดองนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ไซส์นี้อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ตัวกิโลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมึกหอมนะคะ หมึกหอมด้วย หมึกหอม อันนี้ก็หนวดหมึกนะคะ หนวดหมึก หนวดหมึกค่ะ เราจะต้องย่างให้เขารัดตัวเข้าไปนะคะ มันถึงจะได้เด้งดึงในการกินนะคะ ได้อรรถรสในการกินด้วยนะคะ ค่ะ เชิญนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะอ่ะมาดูทีนี้นะคะ มาดูอยากกินกุ้งเหลือเกินนะคะ ดูกุ้ง กุ้งก็เพิ่งย่างเพิ่งเสร็จนะคะ เห็นไหม กุ้งตัว big big นะคะ big size เลยนะคะ เสน่ห์ของเขานะคะ กุ้งที่เลี้ยงในน้ำกร่อย เสน่ห์ของเขาก็คือ กุ้งเขาจะให้ความมันนะทานเข้าไปจะมันแล้วก็มีรสชาติหวานนะนะกินกับนี่ค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ เห็นไหมอืมแซ่บมากเลยสิ่งที่ขาดไม่ได้เนาะอืมอืมพริกอะไรหวานหวานอืมอืมว้ายพริกน่ะแซ่บเหลือเกินค่ะพริกรสหวานมากเลยดูดูหัวเขาดูหัวกุ้งไข่เขาอืมไม่อยากพากเลยอืมติดใจพริกเมื่อกี้เนี่ยดูนะคะดูนะดูนะอืมอืมไม่รู้เลยอ่อนมากเลยค่ะอืมแซ่บจริงๆค่ะขอบอกนะเชิญนะคะใครมาซื้อตอนนี้ยังทันอยู่นะคะเปิดขายตลอดเวลาเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะถ้ามัวแต่กินกุ้งหมึกเป็นยังไงมั่งปลาหมึกก็หอมหอมหอมมาเลยนะคะสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะเปิดขายทุกวันเลยนะคะเปิดขายทุกวันเลยเชิญลูกค้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะคะกินกับต้นหอมก็อร่อยแซ่บจริงๆค่ะขอบอก ช่วงนี้ผักเยอะค่ะ ไม่ต้องห่วง ผักสลัดสีม่วง อืม แซ่บหมดแล้วค่ะ กินแล้วยังไม่เผ็ดจิ้มบี อืม แซ่บมากเลยนะคะ เชิญนะคะ ย่างกุ้งที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กอร่อยจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ